เซให้ค่ะ วันนี้ไม่มี <laughs> โอเคฮะ มาเริ่มกันเลยครับ เกมที่คุณก็น่าจะรู้ว่าเป็นเกมคืออะไร ลบ ลบให้ จำว้าย <laughs> เกือบ เกือบ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เอา เอา ว้าย ขึ้นไป เกมที่แบบ มาอีก โอ้โห รอดมาได้ มึงต้องมีอะไรข้างหน้า เราอยู่ในเกม Cat Mario นะฮะ แม่งลืมบอกท่านผู้ชมไปเลย ลงไปแล้วครับณจุดๆนี้ อ้าว สั่น สั่น Why Why อื้อหือ ตรงนี้กระโดดขึ้นมา จำได้ ไม่ลง ตรง <laughs> มันมีอยู่ทุกที่เลยไงวะ โอ้ กูเบื่อ ลืมไปครับ ผมจะพย พยายามพูดให้เพราะ เพราะมีคนบอกว่า ให้พูดเพราะๆเวลาอ่านเกม ผมก็จะต้องทำตาม กระโดดไม่ขึ้น มันมาแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ แถวไหนวะ แถวไหน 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 เอาทำไมไม่โดน อ๋อ เจอแล้ว ขึ้นไป What? ผมจะจำไว้เป็นบทเรียนนะฮะ ตรงนี้จำ แล้วก็จำอีก ไอ้บ้า มึงใคร มึงทำเกม แบบนี้วะเนี่ย บางทีแม่งมันก็กวนนะครับ คือแบบเราจำแม่งมันไม่จำให้เว้ย มัน รู้สึกมันเวลาวิ่งมันลื่นๆนะ เหมือนวิ่งอยู่บนหิมะ นี่ไง กระโดด โอ้โห กดกระโดดเป็นพัน เอ้า Why Why มึงจะให้กูไปยังไงมึง ไอ้บ้า มึง โอ้ย มึงมา มึงไม่ไหวแล้ว กิ่งขึ้นก็ได้วะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เอ้า โอ้ย มาเอาจริง มันต้องมีสติครับยังกับพี่เอกบอกไว้นะฮะ เล่นเกมนี้ต้องมีสตินะฮะ แต่สติจะให้มันทำยังไงมันก็ไม่ สติครับเราต้องมีสติ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ เอาใหม่ครับ สติครับเราต้องมีสตินะฮะเกมนี้ กด กดกระโดดแล้วมันไม่กระโดดไอ้บ้า มึง กูกูกด กดเป็นพันครั้งแล้วไอ้ กูกดแล้ว โอ้ย ไอ้ ไอ้ โอ้ยพอเลิก เลิกเล่นลบ กูเล่นกูลบ พอไปท่านผู้ชมลบแล้ว